เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ธงไทยสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับอาจารย์น๊อตตี้วันนี้อาจารย์จะสรุปรัฐบาลไทยแล้วนะครับเนาะใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะก่อนอื่นเดี๋ยวอาจารย์กำลังจะส่งหวยให้กับทีมงานแอดมินนะครับ ยังไม่ได้ทำหวยเลยนี่ครับนี่เริ่มต้นด้วยเดี๋ยวไอ้หามองให้ อ่ะ เข้ามาฝากโอ้เปิดดูแท อ่ะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเริ่มต้นด้วย นี่ครับเลขประทัดครับที่อาจารย์จุดนะครับแต่ละกล้องนะ นะเลขประทัดตรงนี้เซอร์ไพรส์ก็คือขึ้นตรงนี้ว่าหกสี่สองเห็นนะ ข้างล่างนี่ก็สองสี่หกศูนย์นะครับเนี่ย เป็นประมาณนี้เลยนะอาจารย์อ่านให้ฟังเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นหรอก สวัสดีพี่แจ๋วครับสวัสดีครับนี่นะเลขประทัดนะครับตัวบนนี่ขึ้นว่าหกสี่สองแถวแถวกลางนี่เจ็ดเจ็ดแถวล่างสุดสองสี่หกศูนย์ครับ ก็ไปชนเราหก หกสี่หกสองเลยไปชนสามตัวเลขธูปเลยไอ้นะครับเนาะเลขประทัดเนาะ โอ้พี่แจ๋วสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับเนาะแปดพันกว่าคนสวัสดีครับสวัสดีครับ ใครก็มาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะ อ่ะเข้ามาฝากกดไลค์กด แชร์หนึ่งกำลังใจนะครับเนาะ วันนี้อาจารย์ก็ อุปกรณ์ไลฟ์ครับเดี๋ยวขออนุญาต จะเขียนแนวทางให้จะสรุปอีกทีว่าวันนี้ตัวไหนที่ควรจะเป็น ผมจะเข้าเรื่องหวยกันเลยนะครับเนาะผมกำลัง พูดภาษาไทยผสมอ่ากับภาคอีสานเด้อ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับอาจารย์จะเบิกเนตรให้นะครับเนาะมาทุกคนมาอ่ะสาธุเด้ออาจารย์เบิกเนตรให้ก่อนเลยเด้อมาสาธุสาธุอ่ะสาธุก่อนอ่าสาธุเด้ออ่าสาธุครับสบายดีสบายดีนะครับเนาะ ก็ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโอ้ลาวสวรรณเขตจ้านะครับ ซื้ออะไรก็ได้ Hi friend ซาอุดีอาระเบียโอ้ Hi Hi ครับสวัสดีครับโอ้ซาอุดีอาระเบียกับมาเบิงครับพี่น้องเพื่อนว่า Hi friend สวัสดีเพื่อน เราอยู่ซาอุดีอาระเบียโอ้ โอ้ thank you thank you เด้อโอ้ย สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอ ให้มีเงินเฮ้ย ไม่ใช่ขอให้มีหกอืม ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก นะครับ มีหกอะไรบ้างครับ หกสาม หกแปดอ่ะพิมพ์ตามสามแปดแล้วก็หกสอง ฟังอีกครั้งหกสาม หกแปด สามแปดแล้วก็หกสองครับอ่ะพิมพ์ตามนะพี่น้องพิมพ์ตามหน่อยครับพี่น้องเมืองลาวคอมเมนต์เต็มเลยครับตอนนี้คนไทย อ่าสาธุครับขอบใจหลายพี่น้องเมืองลาวขอบใจหลายๆครับทั้งพี่น้องเมืองไทยเด้อก็ขอบใจพี่น้องทั้งต่างประเทศญี่ปุ่นเกาหลีเหนือ อ่าทุกหม่องเลยนะเกาหลีเหนือบ่มีบ่ผิดครับ <laughs> เออเพิ่นบ่มีอินเทอร์เน็ตเนาะอันนั้นหลงหลงหลงครับ นะแล้วเลขตรงนี้ทุกคนอาจจะมองไม่ชัด นะอาจารย์จะพูดให้ฟังว่านี่คือเลข ที่อาจารย์เป็นอาม่าท่านมาจุดประทัดและให้อาจารย์เลือกเลขที่อาจารย์เลือกขึ้นมาแถวแรกเลยนะครับ เลขที่ขึ้นตรงนี้ก็คือ มันอาจจะมองไม่ชัดแต่จะพูดให้ฟังหกสี่สองพี่น้องหกสี่สองแถวแรกแถวสองมันเป็นเจ็ดกับเจ็ดนะครับ แถวสุดท้ายเป็นสองสี่หกศูนย์ ซึ่งจะชนกันอยู่ที่ตำแหน่งสี่หกสอง อืม ไปชนกับเลขธูปเราด้วยฉะนั้น เลขนี้ประทัดที่อาจารย์จุดก็คล้องจองกันแล้วเมื่อคืนอาจารย์ฝันอย่างนี้ครับทุกคนอาจารย์ฝันเห็นคริสเตียโนโรนัลโด ทุกคนรู้จักดีคริสเตียโนโรนัลโด เบอร์เจ็ดตลอดกาลของ เรอัลมาดริดแล้วก็แมนยูปัจจุบันอยู่ ลีกซาอุนะครับเนาะคริสเตียโนโรนัลโดซึ่งในความฝันอาจารย์ได้ไปอยู่กับโรนัลโดซึ่งแปลว่าอะไรรู้ไหม โอ้บอกละขนลุกรอบที่มันออกเก้าหนึ่งงวดหนึ่งตุลาที่ออกเก้าหนึ่งล่างเก้าเจ็ดบนอาจารย์ฝันเห็นพี่หม่ำจกมก นั่นหมายถึงชื่อเสียงอาจารย์จะดังไปทั่วประเทศเพราะพี่หม่ำระดับประเทศเหมือนกับพี่หม่ำปรากฏว่าเลขงวดนั้นออกเก้าหนึ่งล่างเก้าเจ็ดบนอาจารย์ดังไปทั่วประเทศแต่รอบนี้ แต่รอบนี้อาจารย์ ฝันว่า อาจารย์เห็นคริสเตียโนโรนัลโด ซึ่งโรนัลโดไม่ใช่แค่ระดับประเทศแต่โรนัลโดระดับโลกคริสเตียโนโรนัลโดไม่ใช่ระดับประเทศแล้วทีนี้แปลว่าคริสเตียโนโรนัลโดระดับโลก โรนัลโดนี่จะใส่เบอร์เจ็ดนะครับอ่าแต่อาจารย์แปลฝันถึงคือระดับโลกนั่นแปลว่าอย่างนี้ครับ งวดนี้อาจารย์จะดังไปทั่วโลก แต่ไม่เท่าโรนัลโดดอกแต่ว่าจะดังไปทั่วโลกก็คือพี่น้อง เอฟ ซี ที่ไปอยู่ต่างประเทศจะรู้จักอาจารย์ แปลว่างวดนี้อาจารย์จะดังไปทั่วโลกการที่จะดังไปทั่วโลกนั้นก็คือ เลขล่างก็ต้องเข้าเลขบนก็ต้องเข้าสามตัวก็ต้องเข้านั่นจังสีเฮ็ดให้ดังไปทั่วประเทศและก็ต้องมีเลขของเขาคือเลขหก หกสองเอ้ยหกสามหกแปดสามแปด หกสองสามตัวมีหกสามแปดกับหกสามสองต้องออกแบบนี้ทั้งล่างทั้งบนจะดังไปทั่วโลกเหมือนกับที่ฝันนะครับแต่ว่าเป็นฝันที่ดีเพราะรอบก่อนฝันเห็นพี่หม่ำระดับประเทศก็ไปมาแล้วเข้าบนเข้าล่างให้ดูครับ นี่คือเลขธูป อันนี้อ่ะแคปชุดนี้กันก่อนแต่ละคนแต่ทุกคนเห็นแล้วแหละแหละ ไล่แคปก่อนนะครับอ่ะแคปกันก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวนะทีละกล้องนะทีละกล้องนะครับมันมีหลายกล้อง นะครับนี่คือเลขที่อาจารย์ให้ก็คือหกสาม หกแปด สามแปดแล้วก็หกสอง นะครับ สามตัวมีหกสามแปดกับหกสามสองนะครับเนาะ สาธุสาธุอาจารย์สาธุครับพี่น้องเมืองลาวสาธุครับพี่น้องเมืองไทยเมืองลาวพี่น้องต่างประเทศ อยากแห่พี่น้องอยากแก้มือ อืม นะครับอ่ะ YouTube YouTube เบิง YouTube เห็นแล้วล่ะ แต่ใครเห็นแล้วก็ไม่ต้องเอาสาวชัยภูมินะครับ อ่ะเรามาดูเดี๋ยวอาจารย์ให้แคปทีละกล้องนะใจเย็นเอากล้องนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะชุดเต็ม เพิ่งไปหาอาจารย์มาเมื่อวานอาจารย์น่ารักมากครับขอบคุณนะครับพี่สุรจิตเนาะ ใครที่
ชื่อคุ้นๆเลย
ใครที่เคยมาหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ขอบคุณมากนะครับใครที่เคยเจอตัวจริงอาจารย์จะรู้เลยว่าเอ้ยตัวจริงอาจารย์น๊อตตี้เนี่ยเขาน่ารักนะเขาไม่ได้ขี้โม้ขี้คุยนะครับเออเหมือนกับที่คนด่าเนาะใครเคยเห็นอาจารย์อาจารย์บอกไว้เลยว่าถึงอาจารย์จะมีชื่อเสียงมากขึ้น เอฟ ซี จะมาวันละพันก็ตามอาจารย์ใครมาเนี่ยผมพูดกับทุกคนแล้วก็ต้อนรับดีเท่ากันถ้าผมไม่มีธุระนะครับเนาะอ่า นั่นแหละคืออาจารย์น๊อตตี้นะผมบอกเลยว่า วันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะความดังไม่คงที่ความดีสิคงทนนะครับเนาะ งวดเดียวไม่เข้าไม่เป็นไรบางคนซื้อมาสามปีไม่ถูกก็ยังซื้อทุกงวด ถูกใจคอมเมนต์นี่ครับ อืม ถูกใจครับพี่แลหวยไล่นะครับ นี่พี่เขาบอกว่า ไม่ถูกงวดเดียว บางคนไม่ถูกสามปีเขาก็ยังซื้อผมไม่เข้าใจคนประเภทหนึ่งไม่ถูกงวดเมื่อกี้ด่าผมเหมือนหมาเลย ด่าพ่อด่าแม่ผมด้วย เหมือนครับ จานนอตตี้สิลูกแลนนึกกันแล้ว <laughs> ตำรวจจีจับบ้านนี่ไหมมันก็จีแลนเอาเอาทีละกล้องนะ อย่าตกใจเดี๋ยวเรียกเคลื่อนตอนแรกก็ตกใจอยู่ครับบัดที่นี่ก็เศร้าแล้วครับเศร้าตื่นแล้ว อ้าว ก้อยลาลินี มันก็ซื้อคือหมอลำแต่ <laughs> ก้อยชาลินีโอ้ยขอยว่ามัน คือซื้อคือหมอลำซื้อดังนะครับ ขวนเอ้ยขวนมาเอื้อนเอาขวนคอยแม่พี่น้อง จักไปอยู่ใส่ละขวนมันกี่กลับมาเด้อกลับมารุ่นเลขน้ำกันก้อนขวนกลับมาก่อน โอ้ยเนาะกลับมาเดี๋ยวนี้ขวนเอ้ยมาเด้อขวนเอ้ยเออเอ้ย เอื้อนเอาขวนแม่พี่น้องเอื้อนเอาขวนคอยแม่ เออ นะครับธูปปู่ก็คือสี่สองหกนะครับเราจะแปลอย่างนี้ครับสี่สองหกหรือสี่สองเก้าก็ได้เราสามารถกลับหัวไม่ได้แต่อาจารย์ชอบตัวตรงมากกว่านะครับตัดเล่นก็มีสี่สอง สี่หก สองหกนี่คือชุดเน้นส่วนสี่เก้า สองเก้าที่อาจารย์เขียนเข้ามาคืออาจารย์กลับหัวธูปไว้แค่นั้นครับแต่ว่าเราอ่าเน้นชุดจริงโอ้ขอพี่โอมาครับโอ้ยนะแคปแล้วเนาะแคปแล้วเนาะโอเค โอ้ยขวัญข่อยเสียไปเมื่อพี่น้องมาลุ้นเลขนำกันก่อนอย่าเพิ่งหนีเด้อขวัญเด้อนะครับ ว่าเขาจับอาจารย์ใบหวยก็กระตื้นแหละเนาะครับพี่น้องเออ
นี่จ้า
อ่ะนอนหลับฝันดีนะครับเนาะเฮงเฮงรวยๆนะครับเลขให้ครบหมดแล้วเด้อ พี่มาดูย้อนหลังได้เด้อนะครับเนาะ สี่สองหกไม่อั้นค่ะไม่อั้นก็ขอให้เฮงขอให้รวยพรุ่งนี้เลขที่อาจารย์ชอบก็คงเป็น คือสี่คู่อย่าตัดออกหกสามหกแปดสามแปดแล้วก็หกสองนี่สี่คู่นี่อย่าตัดออกพยายามอย่าตัดออกนะลอตเตอรี่นะเออก็สามตัวมีหกสามแปดกับหกสามสองแล้วก็เลขธูปสี่สองหกนะครับเนาะชุดเต็มก็จะมีหกเก้ากับหกศูนย์ที่เพิ่มเข้ามาใครรูดหกได้ก็รูดไว้ก่อนนะครับส่วนสามตัวที่เพิ่มเข้ามาก็เป็นหกสามเก้าแล้วกันนะครับเนาะส่วนธูปปู่ใครจะไปกลับหัวก็กลับไปสักนิดนึงไม่ต้องเยอะนะครับเนาะถ้าเหมือนงวดก่อนนี่ธูปเรามันแปดเก้าสามถ้าเรากลับหัวจริงเราได้หกสามเลยนะเออแต่เราไม่คิดกันเพราะเราไปหนักกับแปดนะครับเนาะก็วันนี้ก็บอกปู่แล้วอยากกลับหัวนะเลขนะผมขอตัวตรงเพราะผมชอบตัวตรงมากกว่าขอให้ออกหกสองสองหกหกสองคือสองหกหกสองหกแปดก็คือหกแปดหกสามมันคือหกสามอืมสามแปดในตัวแถมมาซื้อครับติดไว้เพราะว่ากลัวแปดมันย้อนกับสามมันย้อนก็เลยเอามากันไว้นะครับเนาะอ่ะขอให้เฮงขอให้รวยหลับฝันดีทุกท่านครับคืนนี้อาจารย์น๊อตตี้ขอลาทุกคนด้วยเพลงเทวดาเดินดินอาจารย์น๊อตตี้แล้วกันเนาะ